การขายฝากกับจำนองต่างกันอย่างไร 1. การขายฝาก การทำสัญญาขายฝากเป็นการทำสัญญากู้เงินที่ใช้หลักประกันเป็นอสังหาริมทรัพย์ โดยลูกหนี้จะทำการขายทรัพย์สินให้กับเจ้าหนี้ ซึ่งต้องมีการโอนทรัพย์สินระหว่างกันก่อน แต่มีข้อตกลงเพิ่มว่าลูกหนี้น่ะสามารถซื้อทรัพย์สินคืนได้ตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ ทั้งนี้หากครบอายุสัญญา แต่ลูกหนี้ไม่สามารถพร้อมไถ่คืนนะฮะลูกหนี้สามารถขอต่อสัญญาได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง และสามารถทำสัญญาได้นานสูงสุด 10 ปีสำหรับอสังหาริมทรัพย์ แต่หากเป็นสังหาริมทรัพย์แล้วก็จะมีกำหนดแค่ 3 ปีเท่านั้นครับ โดยการทำสัญญาต้องทำต่อหน้าเจ้าหน้าที่พนักงานณกรมที่ดินเท่านั้น หากว่าผู้ขายฝากไม่ได้ใช้สิทธิ์ไถ่ทรัพย์สินภายในระยะเวลาที่กำหนด และไม่มีการมาขอต่ออายุ กรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์นั้นนะฮะจะตกเป็นของผู้ซื้อฝากโดยทันทีครับ 2. การจำนอง การจำนองคือสัญญากู้เงินที่ใช้หลักประกันเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่ได้จดทะเบียนไว้แล้วตามกฎหมาย แต่จะไม่มีการโอนทรัพย์สิน เป็นแค่การนำทรัพย์สินนั้นไปจดทะเบียนเพื่อไว้เป็นหลักประกันเท่านั้นครับ โดยจะต้องทำสัญญาต่อเจ้าหน้าที่พนักงานณกรมที่ดินเช่นเดียวกับการขายฝาก ส่วนกรณีที่ลูกหนี้เกิดผิดสัญญาไม่สามารถชำระหนี้ได้ ผู้รับจำนองก็ยังไม่สามารถยึดทรัพย์สินตามกฎหมายได้ เพราะทรัพย์สินนั้นยังเป็นกรรมสิทธิ์ของลูกหนี้อยู่นะฮะ ซึ่งจะต้องไปฟ้องร้องตามกฎหมายเพื่อให้ศาลบังคับกับลูกหนี้ก่อน จากนั้นจึงนำทรัพย์สินนั้นไปขายทอดตลาดที่กรมบังคับคดี ก็เพื่อนำเงินไปชำระหนี้โดยสัญญาจำนองไม่มีอายุความ แต่จะมีการระบุระยะเวลาชำระหนี้เท่านั้นครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กด See First เราจะมาแชร์เคล็ดลับการเป็นนายหน้ามืออาชีพ รับประกันว่าอาชีพนี้ไม่มีเพดานเรื่องของรายได้ครับ